สวัสดีค่ะ พี่นุกจาก PourOverLab ค่ะ เมล็ดกาแฟตัวโรบัสต้าจะเป็นลักษณะกลม เส้นตรงกลางจะเป็นเส้นตรงค่ะ นอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของพื้นที่ปลูกในพื้นที่ราบต่ำอย่างเช่นภาคใต้บ้านเรา รสชาติก็จะเข้มถึงใจ แล้วก็คาเฟอีนจะสูง ส่วนตัวอาราบิก้า จะเป็นลักษณะเมล็ดกาแฟวงรี แล้วก็เส้นตรงกลางเป็น S curve เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ นอกจากนี้ก็จะปลูกในพื้นที่ราบสูง อย่างเช่นภาคเหนือบ้านเราค่ะ แล้วก็ตัวรสชาติก็จะมีความหอมละมุน รวมทั้งคาเฟอีนก็จะต่ำกว่าตัวโรบัสต้าค่ะ เมล็ดกาแฟนะคะระดับการคั่วจะมีหลากหลายมาก แต่ว่าตามพื้นฐานเลยเนี่ยเรียกง่ายๆก็จะมีทั้งหมด 3 ระดับการคั่ว คือคั่วเข้ม คั่วกลาง และก็คั่วอ่อน character ของคั่วเข้มก็จะมีความเข้มไปค่อนข้างขม แล้วก็มีกลิ่นติด smoke ส่วนตัวคั่วกลางนะคะ ก็จะมีรสชาติที่หวานมากขึ้น แล้วก็จะยังมีความเข้มข้นของกาแฟอยู่ แล้วก็จะมีกลิ่นที่หอมละมุนมากขึ้นค่ะ ส่วนตัวคั่วอ่อนนะคะ ก็จะมีความติดเปรี้ยว แต่ว่าจะมี character ของกาแฟที่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นโทนของดอกไม้หรือผลไม้ตาม character ของกาแฟนั้นๆค่ะ Cold brew นะคะก็จะเป็นการสกัดกาแฟอย่างหนึ่ง โดยการนำเมล็ดกาแฟไปแช่ในน้ำเพื่อที่จะสกัดเป็นน้ำกาแฟออกมา ตัวนี้ก็ใช้ character ของความ fermentation ที่ชัดเจนค่ะ ส่วน cold drip นะคะก็ จะเป็นการสกัดกาแฟอย่างหนึ่งเช่นกันค่ะ แต่จะเป็นการที่ใช้น้ำเย็นค่อยๆไหลผ่านกาแฟ ลงมา ซึ่งตัวนี้ก็จะให้ความ clean และก็กลิ่นที่ค่อนข้างชัดเจนค่ะ ซึ่งที่ร้าน PourOverLab ของเรานะคะ ก็จะใช้วิธีการสกัดกาแฟแบบ cold drip ค่ะ ข้อดีของ cold drip ก็อย่างที่บอกไปคือก็จะให้รสชาติและก็กลิ่นที่ค่อนข้างชัดเจนและก็ clean ที่ร้านนะคะก็จะมีทั้งหมด 3 โทนด้วยกัน ซึ่งเราใช้เมล็ดกาแฟนอกทุกตัวค่ะ ตัวแรกก็จะเป็นโทน Fruity and Floral ตัวที่ 2 ก็จะเป็นโทน Nutty Chocolate และสุดท้ายที่เป็นไฮไลท์ของเราก็จะเป็นโทน Rum Barrel Aged ค่ะ PourOverLab ของเรามีทั้งหมด 4 สาขานะคะ สาขาแรกอยู่ที่เพชรเกษมค่ะ เดินทางด้วย MRT เพชรเกษม 48 ถึงเลยค่ะ สาขาที่ 2 นะคะ อยู่ที่นครปฐมค่ะ เป็นสาขาคาเฟ่เครื่องบินนะคะ ที่เป็นแลนด์มาร์คของนครปฐมค่ะ สาขาที่ 3 นะคะ ก็จะเป็น rooftop ค่ะ ของโรงแรมไมด้าแกรนด์ทวารวดีค่ะ และสาขาที่ 4 นะคะ ก็จะเป็น Pop Up Store ค่ะ อยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ชั้น 2 ค่ะ ทั้ง 4 สาขานะคะ มีเครื่องดื่มให้ลูกค้าเลือกมากมายเลยค่ะ สามารถสอบถามจากที่บาริสต้าได้ นอกจากเครื่องดื่มแล้วนะคะ เรายังจะมีอาหารและขนมพร้อมให้บริการ รวมทั้งมีเมล็ดกาแฟให้ทุกท่านได้ซื้อกลับบ้านด้วยค่ะ และเจอกันที่ PourOverLab นะคะ